สำหรับสถานการณ์ของโรคโควิดในทีนทีจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะครับสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ทุกท่านต้องรักษามาตรการในการป้องกันโรคส่วนบุคคลให้ชัดเจนแล้วก็เคร่งคัดกันไปก่อนนะครับอดทนกันอีกนิดนะครับเพื่อเราที่เพื่อเราจะได้เดินหน้ากันต่อไปได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคโควิด1 9นะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วเหรอคะ อยู่กับเขามากขึ้นใช้าการมองลิเตกติดตามที่มากขึ้นเหมือนลูก